ครับผมกั๊ก เค พี วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หกห้า เรามาอัปเดตงานก่อผนังกันนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำด้านก่อแล้วก็ได้เททับหลังชั้นแรกไว้แล้ว ในส่วนของผนังด้านสูงนี้ก็คือจะไม่มีหน้าต่าง เพราะฉะนั้นทับหลังจะอยู่ที่ระยะ หนึ่งเมตรห้าสิบ หรือว่าอิฐประมาณ เจ็ด ก้อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะทับหลังจะกว้างเท่าอิฐเจ็ดเซนครึ่ง แล้วเทหนา สิบถึงสิบสอง เซน ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำที่ช่างกำลังก่อเป็นมุมบ้านโดยรอบ นี่ด้านผนังห้องน้ำด้านนอกเราจะทำเหล็กหนวดกุ้งไขว้กันนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะทำเสาเอ็นขึ้นไป เราจะไม่ได้ใช้การก่อชนนะครับ เพราะว่าไม่แข็งแรง เนี่ยเป็นเส้นเอ็นที่ช่างกำลังขึงแนวไว้ เดี๋ยวเราจะเทปูนโครงสร้างเข้าไปนะครับ เป็นเหมือนเสาชนิดหนึ่งที่ทำการยึดผนังเข้าด้วยกัน
ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์ Brembo พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ